วันนี้นะคะ เราก็ อยู่บ้าน <laughs> มีชาพูดตาม ก็คือตอนเนี้ย ด้วยความที่เพิ่งถึงบ้านเนาะแบบหมายถึงว่า โอเค ไปกันดีกว่า มิชาชัว什么呢คือเราอะ เพิ่งมาถึงกันใช่ไหมแล้ว ทุกอย่างก็คือยังไม่ได้ จัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช้านี้ซาชาต้องไปทำงานแล้ว ส่วนหลุยอยู่บ้านกับมิชาตอนนี้บ้านก็คือจะรกมาก แล้วก็ เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนี่หน้าสดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือแค่จะลงมอยเจอไรเซอร์ง่ายๆ แล้วก็ทาครีม กันแดด ทาแป้งจบ หาไม่เจอ หาของไม่เจอ เมื่อกี้ทาเซรั่มไปละ ตอนนี้ก็ ทาบำรุง อีกสักหนึ่งตัว แล้วก็กันแดดนะคะ ส่วนมิชาก็นั่งเล่นอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ก็คือหลุยมีกระเป๋าเดินทางที่ ใส่ของเล่นมิชาไว้อยู่นะหนึ่งกระเป๋า เขาก็เล่นอยู่ในนั้นแหละ ยังไม่ได้เอาของออกยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น อ๋อ แล้วก็สำหรับ สะใภ้ รัสเซียทั้งหลายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่จะเดินทางมาที่รัสเซียนะ หมายถึงว่ามาอยู่ที่รัสเซีย ได้ยินมิชาไหม นั่นแหละ ตอนเนี้ย เมื่อก่อนอะตอนที่หลุยมาคราวนู้นอะมันต้องไป registration ดูสิ ดูมิชาสิ มันต้องไป registration ที่ศูนย์ราชการ แต่ว่า ตอนเนี้ยมันไม่ต้องไปถึงที่นู่นแล้วก็ได้นะ สามารถเข้าไป register ในระบบของเขาได้เลย แล้วก็เมื่อเช้าซาชาทำให้เสร็จเรียบร้อยละ ซาชาก็ไม่ต้องลางานไปส่งหลุย แต่ว่าทำยังไงหลุยไม่รู้นะ เพราะว่า <laughs> ซาชาเป็นคนทำให้ เหมือนต้องเตรียมเอกสารอะไรสักอย่าง อ้าวพูดทำไม ไม่รู้อะไรสักอย่างพูดทำไม มาอยู่ที่นี่เรารู้สึกอากาศแห้งมาก ก็แนะนำคนที่จะมาอยู่ที่นี่ซื้อ อะไรอะไอเครื่องพ่นไอน้ำอะ เล็กๆมาด้วยนะ เดี๋ยวหรือว่าจะไปหาซื้ออยู่ ที่นี่มีมินิโซก็หวังว่ามินิโซก็อาจจะมี ลิปมันอยู่ไหนเนาะ นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางของหลุยนะ หาไม่เจอลิปมันฉันอยู่ไหน ทุกคนจะบอกว่าไอเทมนี้ดีมาก คือเคยใช้ตั้งแต่ตอนที่อยู่รัสเซีย แล้วก็ลืมมันไปแล้ว แล้วพอ มิชาเขาแบบเป็นโดนยุงกัดเป็นผื่นหรือว่าเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย แม่หลุยอะไปถามเภสัชมาว่าเด็กใช้ได้ไหมอันที่ไม่มีสเตียรอยด์เขาให้อันนี้มา ดีมาก ทาแบบ ทาคือมันเป็นครีมเจลใสๆ นี่ เป็นเจลใสๆแบบนี้ แล้วก็ทาไปนิดเดียวอ่ะ ทาไปซ้ำๆสักวันละ 2-4 ครั้ง ทาไปเรื่อยๆ หาย งง ดีเวอร์ แต่ว่าถ้าใช้กับแผลที่เป็นแบบแผลสดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันแสบนะ คิดว่าไม่ควร แต่ว่าแบบโดนยุงกัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ทาได้เลย หรือว่าคัน sunburn อะไรอย่างเงี้ย ดีมาก no spon นะ หาไม่เจอ หาไม่เจอเดี๋ยวท้อละ เดี๋ยวใช้อันนี้ไปก่อนจะหมดแล้วอะ <laughs> ใช้อันนี้ไปก่อนนะแล้วกัน หลุยรู้สึกปากแห้งตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยอะ เวอร์ปะ ดูสภาพลูกชายฉัน อันนี้ก็คือเป็นถุงเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ที่ยังเก็บไม่หมด มิชาทำอะไรครับ มิชาปวดอึเปล่า มิชาปวดอึไหม ปวดอึไหม
หลังจากที่จัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็พามิชาไปกินข้าวล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ มิชาก็กลับมาเล่นที่เดิม ส่วนหลุยก็เก็บของให้มันหาง่ายมากขึ้นอีกสักนิดนึง โชคดีที่มิชาสามารถนั่งเล่นคนเดียวได้ หรือว่านี่ก็คือเป็นทักษะ ความสามารถพิเศษของลูกคนเดียวเหมือนกันนะ ที่จะพูดคนเดียวเล่นคนเดียวได้สบายๆ อย่างหลุยอะมีพี่น้องก็จะรู้สึกว่า อยากเล่นกับพี่มากกว่าเล่นคนเดียว ไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียว พอจัดบ้านให้มันมีที่นั่งได้แล้วประมาณหนึ่ง หลุยก็ชวนมิชามาเล่น paint โฟมกัน อันนี้จะเป็นโฟมกลมๆนะคะ ที่ไปซื้อมาคราวที่แล้ว แล้วก็เราจะมา paint เป็น planet ต่างๆ ที่มิชาเขา crazy มากช่วงนี้
มิชาช่วยหม่าม้าจับหน่อย จับไว้เลย
ไม่ใช่กระเป๋า
มันสกปรก อ๋อหุยจังด่า
ไม่จัง
ยังไม่เสร็จเลย มิชาจับไว้หน่อย จับให้หม่าม้าหน่อย อุ้ย เปิดยังไงอะ เดี๋ยว
มาสี
มือจะเลอะอย่าให้เลอะนะ
ไ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ ไม่ใช่นะ最大的不是最大的最好的ไม่ใช่要画画什么呢 Mercury ไหม
มา
Mercury สีอะไรครับ
น้ำ
มีน้ำก่อน โอ้ย โอ้ยทิชชู่เดี๋ยวมามาเอาทิชชู่ก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่งนะรอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน ถ้าทำ earth ใช่ไหมติดหรือเปล่า สีติดหรือเปล่า ติดอยู่ อ่ะ earth earth สีอะไร
สี
green green กับอะไรครับ
and blue.
Green and blue
ว้าว地球
เอ้ย
100岁，妈妈100岁。
妈妈100岁。放在这，OK？等它干，OK？
三
Sun 是什么颜色？
White
啊？
山是什么颜色？米莎洗了吗？米莎还没有洗呢。洗在那里。นะทำไมทำผสมกันอย่างนี้มิชาล้างพู่กันก่อน เห็นไหมสีมันผสมกันเนี่ย
การ
มันจะไม่สวยนะ มันใช่ มันจะเป็นกลายเป็นสีอื่นไปเลยนะ มิชาต้องล้างพู่กันก่อน แล้วค่อยระบาย แล้วค่อยมาจิ้มจุ่ม รู้ไหมครับ ของมาม่าหนึ่งอัน ให้มาม่าหนึ่งอัน ขอบคุณครับ มาม่าจะทำจูปิเตอร์
这不得，
มิชาทำอะไร มิชาทำอะไร 太阳เหรอ
太阳，
จูปิเตอร์สีอะไรนะ
สี
สีน้ำตาลหรือเปล่า
มาก
แต่เราไม่มีสี เอ๊ะ เรามีน้ำตาลนี่นะ
这不成。
จูปิเตอร์ น้ำตาลเหลืองๆ ส้มๆ ใช่ไหม
ว้าว
น้ำตาล ว้าว and yellow and orange
เสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเด็กชายมิคาเอล
小饭
หลังจากอาบน้ำกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วกิจกรรมถัดไปของเราก็คือ
ถูกต้องซอโซ่ล่างดี
เล่นกอไก่ขอไข่กัน เมื่อก่อนตอนที่อยู่ไทยอ่ะ คนที่สอนภาษาไทยก็จะเป็นคุณตานะคะ ตอนนี้หลุยก็จะต้องมาสอนแทนบ้างแล้ว หลักๆหลุยก็จะพูดภาษาไทยกับมิชาเนี่ยแหละ แล้วภาษาจีนให้เป็นภาษากลางของบ้านเรา ก็คือต้องพูดกันได้ทุกคนน่ะแหละ แล้วก็ภาษารัสเซียอยู่ที่นี่อยู่แล้วไม่น่าเป็นห่วง ส่วนภาษาอังกฤษมิชาก็เรียนที่โรงเรียนได้ไม่น่าเป็นห่วงเช่นกันค่ะ คิดว่า4ภาษาสำหรับมิชาตอนนี้ไม่ได้หนักจนเกินไปนะ เพราะว่าเขาก็ฟังออกโต้ตอบได้ทั้ง4ภาษาแล้ว
ต่อ
东方东，
ต่อเต่าหลังตุ้ง อันนี้
小上
ชอชิง
空，小心叮当，
ตีดัง บอ
我们ทับถง
ถูกต้อง กอ
ก็ไก่ไข่ตับงองู
เอางูใจ
ใจ
งูใจอะไร งูใจกล้า
งงู จ้า
นี้ยอยักษ์ ยอยักษ์สอเสือ
เสือ
อันไหนยอยักษ์ ถูกต้อง อันนี้คอควาย อันนี้ฟอฟัน ตืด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 คอควายฟอฟันคอควายฟอฟันคอควายฟอฟันอันไหนคอควาย ถูกต้อง นี้มอม้าอันนี้หอหีบหอหีบมอม้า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 อันไหนมอม้า ว้าวถูกต้อง
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพามิชาออกไปเล่นนอกบ้าน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ